ดีพี่น้องมื้อนี้เราสิมาต้มงูกินเนาะกับกับหมู่กับหมู่คู่พี่น้องหมู่คู่หาขุดได้เนาะหมู่หาขุดได้มาเบิ่งกันพี่น้องเฮาต้มงูสิงเนาะเนาะที่หามาได้งูนะพี่น้องงูสิงเนาะเพิ่นขุดเอาตอนนี้กำลังกำลังดังไผ่เลยเนาะพี่น้องดังไผ่สิต้มกินพี่น้องต้มกินซุ่มเนาะต้มกินกับหมู
อ่าลิ้นตัวดำด้วยวะเนี่ย
งูที่ต้มพี่น้องงูสิงเนาะว่าไปกำลังเผานะพี่น้องเผาต้ม
เอาบ่ใหม่เด้อเอาแบบเจ็ดออกก็คือแบบบ่คิว
ว่าไปเนาะงูเนาะ
สองเมตรเช้า
นี่เนาะมากินกับหมูเนาะพี่น้องต้มซุ่มบ่บ่นูกับบ่เอียงพี่น้อง <laughs> บ่จิตอนกับกับมาเนาะมื้อนี้เนาะเอาลงหม้อแล้วตอนนี้เอาไปต้มเนาะบัดนี้พอดีต้มเลยพี่น้องบัดนี้บ่ได้ตัดเป็นตอนเป็นตอนเนาะ
จีกำลังเนาะ
จีน้ำหลังเพิ่นว่าตอนนี้กำลังสิต้มเนาะพี่น้องมีก็คนสิไข่เนาะใส่เนาะกับบักพริกแล้วก็มะขามพี่น้องเอาบ่ทันได้ใส่ไปเกลือไปนัวเนาะต้มส้มกินกับหมูเนาะพี่น้องถ้ากินก็เต็มอยู่ <laughs> จีตอง <laughs> อยู่โปะแล้ว <laughs> กำลังสิต้มเนาะตั้งเลยเนาะพี่น้องบัดนี้เอาไผ่บ่ทันได้ติดคักเนาะสดน้ำพี่น้องแซ่บๆบัดนี้มีหลายคนกินน้ำเนาะมันก็แซ่บเนาะ
นี่เนาะตอนนี้ก็กำลังต้มเนาะพี่น้องหม้อกำลังพดอยู่ ดิมมาพากย์เสียงใช่ไหมเพราะว่าคลิปก่อนมันติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะพี่น้องก็เลยมาตัดให้บ่พ่วงใหม่เนาะตอนนี้ก็หลังจากเราต้มสุกแล้วก็สิเป็นการมาอันนี้เนาะมาซอยเป็นมาจีกมาจีกเป็นตอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังสิตัดเป็นตอนเนาะงูสิงพี่น้องความยาวน่ะสองเมตรสอง สองเมตรสามเซนพุ่นละสองเมตรกว่าๆแล้วก็ฉีกเอาเนาะบางคนก็กินบางคนก็บ่กินเนาะพี่น้องแล้วแต่เนาะแต่ส่วนหลายนะบางคนเขาเจ้าถามบางคนส่วนหลายผู้ชายเนาะกินผู้หญิงก็บ่ค่อยกินเนาะนี่เนาะตัดเป็นตอนเป็นตอน เพราะว่าหมู่ชวนน่ะผู้ชายเปิดเพลงแล้วเล่นกีตาร์เพราะว่าที่ลงไปนะลิขสิทธิ์เพลงมันแจ้งเตือนเนาะพี่น้องคือรายได้ก็เขาเคลมไปหมดที่ว่าลงรุ่นก่อนนะก็เลยมาตัดลงใหม่เนาะนี่บ่าวพวงเพิ่นไปกินอยู่หน้าหมู่เพิ่นเนาะหมู่หลายคนนะพี่น้องอยู่กินอยู่ต้มกินอยู่เถียงนา ดิมก็เลยมาแปลงให้เพิ่นใหม่เนาะเพราะว่าบ่ได้ได้รายได้อิหยัง รายได้บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยคลิปอันตอนที่เอาลงน่ะเนาะก็เลยหากลับมาตัดต่อใหม่
มาเบิ่งกันพี่น้องมันสิ
พ่อว่าน้ำมันนะวะ
ขายขาดอยู่บ่พี่น้อง ชื่อว่าแซ่บแซ่บเนาะ พริกตืมอีกพี่น้องบัดนี้บ่พอชื่อว่า
ระเบิด
บ่เผ็ดบ่แซ่บพี่น้อง
บ่เสียดากบ่ย่อ
เสียดายบ่ยอม
ใส่อีกเล็กน้อย บ่เสียบ่
กันกันกันทางใจละ
ตืมใส่อีก
ใส่อีกไม่กลัวมันพ่อเบิ่งหน้าไม่กลัว
บ่ถ่ายใจแบบ
ใส่อีกใส่อีกพี่น้องบัดนี้
ใส่เป็นนวดเลยใส่
แปลกนัวเนาะบัดนี้
อืมเลยบอกคือคือถ่ายแต่ตอนแก่บ่
แปลกนัว ใส่น้อยเรื่อยน้อยใส่หลายนัวหลายพี่น้อง
เออใส่น้อยหนึ่งเรื่องนวดทันที
พ่อวะหอมหรือบ่วะ
ยังยังยัง
ยังบ่
อืมอืม
น้ำตาลบัดนี้พี่น้องบัดนี้
เออ
มาลงน้ำลงน้ำลงน้ำพ่อละ
บ่เอาเอาตัวนี้ลง
เอาตัวนี้ลงตัวนี้ลง
กระดูกหน่อยเนาะกระดูกที่เขาพัดเนาะ ใส่ใส่ข้าวเดียวเลย ยำกวบๆกรอบๆพี่น้อง
พักเป็นหนึ่ง อันนี้ส่วนบ่โย
ฟัด ฟัดเฟส
ถึงสามแสนบ่
ตอนลงมันเนี่ย สีหน่อยเนาะ
เอากันเอากันก็ได้
สีที่เฮาอันนี้มันเพียงแกะออกเนาะ
หอมเว้ย
หอมหุยๆ เตะดังอยู่ต่ำๆ
เหมือนหนักปวดเชิงปวดอะไรนะ
แกงอยู่นะ
แกงใต้
นี่เห็นปวดนะ
แกงใต้อยู่นะ
แกงใต้พี่น้อง
แกงใต้พี่น้อง ปวดบัวมันก็ใส่ตื้อมาเนี่ย
ผักนะ
พักเลยเฮ้ยหยัง
คิ้วได้เข็มได้
ผักบัวละผ้าบ่ ใส่ลงแล้ว
ใส่เด้อใส่เด้อ
เนี่ยแต่ตอนท่านโลกเนี่ย
หอมพี่น้อง
ตอนจะตอน
ยังแต่ตอนเนาะเพิ่นว่า
เอออย่าให้เกินกดไหลสิเนาะ
โลกเลย
น้ำนี่นะผู้ชายน้ำเนี่ย
เตะดังอยู่ต่ำๆ นี่ สีสดๆหน่อยเนาะ <laughs> แล้วก็หล่อ
ตาจะเป็น รับตามเสา
แกงใต้พี่น้องแกงใต้
ยังไม่ได้ตายจำ
แกงใต้
จับตัวเป็นเลย
นี่บ่ท่าเนาะนี่บ่ท่าเนาะเสือลายๆนี่
บอกข้าวบ้านน่ะพิเศษได้ไง
นี่ บ่ บ่นุ่ บ่นุ่เสือดำกับบ่บ่อ่อยเนาะ กำลังกำลังซีมเนาะตอนนี้ อืมคักๆเพิ่นว่า
เห็นนะ ข้างละข้างละ
แจ่มเลยพี่น้องบัดนี้
ใส่ถ้วยจักหน่อย
นี่สุกแล้วแหละเนาะ หน้าตาก็เป็นตากินขนาดเนาะตอนนี้กำลังสิทักใส่จานเนาะพี่น้อง กินซุ่มเนาะมื้อนี้
คักแล้วเขาเลยไปเลยวะ
หอมอ้อยๆตีดังอยู่ต่ำๆเนาะพี่น้อง
คักเลยบ่ยังไงเย็น
อื
มาพี่น้อง
ม
โน่ไปที่ข่าวเที่ยงตัวเนี่ยโน่
มาดีกว่า
อำลำพี่น้องอำลำ อืมตอนนี้กำลังตักเนาะพี่น้องมาเนี่ย มาเบิ่งกัน ว่ามันสิ
เข้มข้นขนาด
เกี่ยงอะไรอยู่เนาะ นี่
เข้มข้นขนาดเลยแล้วเจ้
อืม
เข้มข้นเนี่ยบ่
สดเป็นสดอืม
รอบเดียววะรอบเดียววะ
สดเป็นสด
แกะหน่อไม้ก็มีพี่น้องแกะหน่อไม้
แกงน้ำใหม่ก็มีเพิ่นว่า
เอาบ่ได้เขาเนี่ยบ่ได้บ่ได้
เอา
ใช่ใช่ครับเนี่ยใช่
เอาตอนนี้ตอนนั้นน่ะ
กินข้าวกินข้าวเพลเลยเนาะพี่น้อง
แม่งโปรดแม่งโปรดให้ว่าพองนะ
เดี๋ยวนี้ก็สิบสองโมงปลายละ
ไปเยี่ยมมานี่นี่นี่
นี่
คักพี่น้องคัก
แซ่บๆมานี่สดน้ำ
เอ้
อื
ฮักเลย
แบบดับ
หอมแม่งว่ะ
มสดอำลำเลยพี่น้อง
ขึ้นเลย
คัก
มาเด้อพี่น้องมานี่กินข้าวเพลเด้อมานี่
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อแกงหน่อไม้เด้อ
ยอดเด้อ
อืม
ครับลุงลานแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เครื่องแกงหน่อไม้แล้วก็อัน
ต้มงูใส่
นี่เรียกต้มงูบ่เฮ้ย
น้ำกระปุ่น
อืม
แกงเนาะ
แกงใต้พี่น้อง
แกงใต้เพิ่นว่า
เรื่องพวกไม่ได้หนังคน
มากินนำกันเด้อพี่น้อง
ก็ใช้ง่าย
สดดังๆเนอะไอ้ตอน
แง่มันกว่าเนี่ย
อื้อหือนี่ปั้นข้าวมาง่ายๆนี่ จำเบะจำเบะ
อืมดีดีสุดรักดี
บีบัวทิมบีบัวทิมบ่บ่บ่ใส่แจวใส่แจว
เดี๋ยว
บีเลี้ยงคุ้มอำลำนะ
เอาเอาพวกนี้นี่คิดนะ
เรียกตักมาเลยเดี๋ยวลูกจับแก้ว
อืมคักเลยพี่น้อง
อืมแซ่บ
ไปพวกเก็บกู้เบิ่งก่อน อืม
อืม
แซ่บเลยว่ะ เนี่ยพี่ก็ห่างอ่ะ
อืม
<laughs> ตายหูแล้วตอนนี้
อืมมามาเหาะ
เอา เอาแบบเห็นสัตว์เลยเห็นสัตว์เห็นสัตว์
ผู้สาวหมดละ ผู้สาวแกปูอ่ะ
โอ้สองพันปลายคน
สุดยอดเลยคนหนึ่ง โอ้ยหยอกก็เลยเด้อพี่น้อง
เอาเรื่องผู้สาวแล้วบัดนี้
มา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 ขอขอพี่น้องขอเที่ยงขอเที่ยง
ข้าวเที่ยง
โอ้โห
แกงหน่อไม้
แกงใต้พี่น้อง
กับแกงใต้เนาะเพิ่นว่า
พี่น้องบ่ได้ยอดไหลได้เขาคนไหล
แกงงูสิงเนาะ
อันตัวเห็นกัน เฮ้ย
เป่าก็นี่
แซ่บดี
ด้วย
ดึกเอาดึกเอา
เรียกยังมักเราจักเบิ่งให้เบิ่ง
ที่ตอนเหมือนมักตอนนะอยู่ร้านสดเป็นหนัง
พี่ก่อนพี่น้องพี่ก่อนกินข้าวก่อน
อืม
กูอยากเลือกเอาตัวงามเยอะกันมาก็ได้เลือกคนละคนงามเนาะ
บริงามเลย
ตรงนี้ทางนี้
เฮ้ย
มาอะไรแม่พี่น้องมา
นี่มามานี่นี่ต้นมาไก่มาไก่ซุ่มไก่ซุ่มไก่
ทุกคนไก่ต้องสดสดดัง
เสียนหน้านี่นี่
บ่บ่บ่ต้องต้องต้องครับ
เอาต้อง
สดดังด้วยกัน
ต้อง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 
ยี่ตอน
สดดังจักบาทสดดัง
เออ จะดังๆกี่หวานด้วย
อื
พี่หนาไม่เคยพี่หนาดีกว่า
มพี่นาพี่นา
นิ้วโป้
สตอนสตอน มาเสียดเอียงอ่ะ
ที่คอยบ่
เออที่เจ้าได้บ่อย่างเจ้าน่ะ
เสียดเอียง
เนี่ย ยั่วนี่กว่าหนายั่วนี่กว่าหนา
ฮะ
อืม
สดหนังแดงเนาะ
อ๋อ
ขับรถแล้วไง
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อ
รู้เขาบอกบ่เอากันแล้วป่ะ
เรื่องของพี่รถใหญ่จะมเอาดอก
นี่ สุดยอดเลยนะ
ย่อแล้วครับ
อืมยกโปะให้เลย
ครับเป็นยกอ่ะ
ยกโปะแถมก้อยให้เลยพี่น้อง
ไม่เอา
แต่มาเล็กกว่า
<laughs> เบิดแล้วเฮ็ดบัว
เอาสดเบิ้งนี่คำหนึ่งสดเบิ้งนี่
ตอนโอ้ยเจ้าแกล้งมามาเชื่อผมนะ อืม
อืม
ต้องพริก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 
เสียงดัง
เด้อพี่น้องเด้อ มา อำลำเลย
การปีฟอกให้เป็นการปี
เอามา คำหนึ่งคำหนึ่ง
รักแม่จ่านะ
อืม เอายังมายังมายัง มายังมายัง
เกิดมาก็เห็นเจ้าพี่เสียง
มายังมายังมามา
เราไปมักตอนนะ
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง อ่าอำลำไปเลย ฮะบอตันบอตันบอตัน
ดังเสียงดัง
บอตันเดี๋ยวเมียเดี๋ยวบอตันเสียงดังเด้อ บ่พวงบ่พวงบ่พวง
พี่บ่พวงแล้ววะ
บ่พวงบ่พวงบ่พวง
ทำใหญ่ๆแล้ว
พี่น้องมา
อีกสองซ้อนสองซ้อน
บ่นู่บ่นู่
มองได้กัน
อ่าบ่เอาจังได๋เนาะ
เออ มาพวงนะอืม
มากินพริกเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ขาอะไรพี่น้องบ่น่าบ่น่าบ่น่า
พันพันพัน
บาหนึ่งบาหนึ่งบาหนึ่ง
พานแนมเกาะมาหอนที่บ้าน
ได้แต่กินข้าวที่ดอกให้เบิ่งก็ได้เนาะ
ข่าวหามดังอ่ะ
หักลีพี่น้อง แกงใต้
เก่งใต้
พอพอพอนี่นะ
นั่นแหละจังแม่นเนาะ
ตายเดี๋ยวเลยนะเอ้าเอ้า ลงนะ ลงนะ
เก่งหน่อไม้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไข่
ตากล้องกินตากล้อง
ตะกองกินแล้วตะกองอิ่มแล้ว
ไก่สีอิ่มแล้วตอนนี้
ยำกระดูก
เนาะเสียใหญ่จะดีเนาะนอนอยู่เปเนาะ
เอียงคากเลยเขาโซน โอ้โห คนลงไปหนาไปจังหวะมัวไม่ไหว เป็นไงบ้าง ที่ตัวเบิร์ดได้บ่ทัวจะได้นะ ผ้าหมอ
โอ้โหแน่นอนแท้
เห็นไหมคลิปนี้ไป
เต็มเลยเลยกินอีกเนาะ
แต่ตอนคั่วหัว
หน่อยเป็นพระเอกนั่นเหลือ
โอ้ยันดังรู้จะเบื่ออยู่เขาบ้านอัดหนาไว้อะ อ้อยแม่นบ่เนี่ย
ตลักกู
เนาะพี่น้อง เหลือแต่กระดูก อืออำลำเลยมันเนี่ย
ถิ่มลงเด้อเด้ออย่าถิ่มลงเด้อ
กินกับหมูกับปูเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามากระปากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่พวงปานท่องสายหลายเด้อพี่น้องบ๊ายบาย